สวัสดีครับ ผมเบิร์ตเอกชัยเจรกุล ตอนนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Fonzo รุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่น Top Line Master Series เราสามารถผลิตได้แค่ หก ตัวต่อปีเท่านั้น เป็นกีตาร์ที่ครบทั้งองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นความสวยงามและก็ของเรื่องเสียง ตัวนี้เป็นทรงที่เพิ่งออกมาเราใช้คำว่าทรง Modified OM ที่จะมีความใกล้เคียงกับ OM ที่เป็น Tradition แต่ว่ามีการปรับเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหนาและก็ความ slim ของกีตาร์สเกลของกีตาร์ตัวนี้นะครับมีความยาวประมาณ หกร้อยสามสิบ จะเป็นสัดส่วนที่เราจะทำสำหรับทรงกีตาร์ Modified OM ทำให้คนเล่นจะรู้สึกว่าเล่นง่าย แต่ยังคงเรื่องเสียงที่มีความ balance และก็ชัดเจนทุกสายอย่างสไตล์ของ OM เดี๋ยวมาดูสเปคของตัวนี้นะครับไอ้หน้าเราใช้เป็น German Spruce Back and Side ใช้เป็น Quilted Mahogany คอเองก็จะเป็น Mahogany Fingerboard แล้วก็ตรง Bridge เป็น Ebony ส่วนของการต่อคอการเข้าตัว body จะเป็น Bolt on จะมีการเข้ารูปคมในเรื่องของงานมาก การตกแต่งกีตาร์รุ่นนี้นะครับไม่เยอะมากจนเกินไป ตรงที่ Fingerboard เราจะไม่มี inlay เลย ส่วนของ rosette เองเราจะใช้เป็น สอง สีนะครับเป็น Mahogany ตัดกับ Ebony ซึ่งจะมีการใส่ขอบ abalone เล็กน้อย ตรงหัวเองเราจะใช้เป็น headplate ที่เป็น สอง สีนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวปรับ truss rod ก็อยู่ข้างบน ซึ่งมีตัวปิดที่เป็น magnet หรือว่าเป็นแม่เหล็กเพิ่มความหรูหราให้อีกรุ่นนี้ด้วย ส่วนตัวลูกบิดนะครับ รุ่นนี้เราใช้เป็น Fonzo by Gotoh Fonzo by Gotoh นี่คือเป็นลูกบิดของประเทศญี่ปุ่นที่ผลิตให้แบรนด์ Fonzo Guitar โดยเฉพาะนะครับ เราจะมาใช้กับรุ่นที่เป็น customize หรือว่ารุ่น วี สี่สิบ เป็นต้นไป ตรงข้างหลังครับ นอกจากลูกบิด Fonzo by Gotoh แล้วยังมีการใส่ ebony ที่เป็น headplate ข้างหลังเพื่อเพิ่มความแข็งแรงอีกชั้นหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งความพิเศษจริงๆของรุ่น Master Series นะครับ เราใช้โครงสร้าง Bracing ที่แบบไม่เหมือนใครนะอย่างกีตาร์ Fonzo ทุกรุ่นเองก็เราใช้เป็นเหมือนเป็น Tradition X Bracing แต่ว่ากีตาร์รุ่นนี้เองเราพยายามพัฒนาโครงสร้างให้ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆ เพื่อให้มีเอกลักษณ์เสียงที่เป็นแบบเฉพาะของ Fonzo เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเรียกได้ว่าตอบโจทย์คนหากีตาร์ High End ผลิตได้จำนวนน้อย ทั้งคุณภาพเสียงที่เป็นแบบเฉพาะของ Fonzo Guitar จะมีความ Responsive เสียงเปิดเต็มอิ่ม แล้วก็งานกีตาร์ที่เงียบใครสนใจกีตาร์รุ่นนี้ยังไงก็สามารถมาลองตัวจริงได้ที่โชว์รูมกีตาร์ Fonzo เดี๋ยวลองไปฟังเสียงอาจารย์มังกรรีวิวกีตาร์ตัวนี้เต็มๆกันครับ